สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับรายการรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสนะครับที่9นะครับ เดือนตุลานะฮะเพื่อนครับในวันนี้ครับไม่มีเรื่องงามยามดีฮะคิดอ่านประการใดนะฮะหรือทำสิ่งใดก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนิดนึงนะฮะเพราะว่า วันนี้ดาวพระศุกร์นะฮะยังโคจรเล็งดาวพระเสาร์นะครับดาวศุกร์มันคือเรื่องเงินนะครับแล้วก็ ในช่วงนี้นะครับมันจะยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีกนะครับเงินและเรื่องความรักนะครับในระยะนี้ที่จะมีแรงกระเพื่อมค่อนข้างแรงนะครับในมุมของรายจ่ายฉุกเฉินฉับพลันนะครับจริงๆภาพรวมทุกคน มีดาวศุกร์เล็งดาวเสาร์ทุกคนนะไม่ใช่ว่า ราศีนี้ดาวศุกร์ไม่เจอเสาร์นะครับคือเมื่อไหร่ที่คู่นี้เจอกันมันจะเป็นเรื่องของการ ใช้จ่ายตังค์ใช้จ่ายตังค์เยอะและเรื่องของความรักนะครับที่มันยังอึดอัดหรืออึมครึมนะฮะ ฉะนั้น ผมก็เน้นย้ำนะฮะขีดเส้นใต้ไว้2เรื่องนะครับคือเรื่องของ เงินเรื่องความรักนะครับตั้งข้อสังเกตไว้ให้เพื่อนๆวางหรือว่าง่ายๆคือให้คอยหันมาดูมาหน่อยนะครับเรื่องความรักนะฮะเพราะว่า มันพร้อมที่จะมีปัญหาจุกจิกกวนใจหรือพร้อมจะมีปัญหาที่วุ่นวายวุ่นวือนะฮะเป็นพิเศษนะครับฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะแล้วก็โดยเฉพาะครับเรื่องของเงินทองครับจริงๆช่วงสัปดาห์นี้ ต้องเซฟเรื่องมิจฉาชีพนะครับช่วงดาวศุกร์สัมพันธ์กับดาวเสาร์นะฮะมันมีเรื่องมิจฉาชีพเข้ามานะครับ มิจฉาชีพในทุกรูปแบบนะฮะบางทีเราอาจจะเจอ ประเภทแบบมาทางออนไลน์นะฮะหรือบางคนอาจจะเจอมาทาง เรียกว่าโดยตรงเลยนะฮะพูดคุยนะครับหรือบางทีไม่ได้เป็นมิจฉาชีพนะแต่ว่าเป็นรายจ่ายฉุกเฉินหรือฉับพลัน ที่จะเกิดขึ้นนะฮะฉะนั้นผมก็โฟกัสนะในช่วง สุดสัปดาห์ตั้งแต่วันนี้จนถึงสุดสัปดาห์นะฮะที่รายจ่ายแปลกๆนะครับมันจะเกิดขึ้นนะโอเคนะเราจะได้รู้โอเคช่วงนี้เงินต้อง ตั้งข้อสังเกตนะครับจ่ายให้ยากไว้นะครับ ถ้าเป็นเรื่องทั่วไปนะครับจ่ายยากแต่ถ้าเป็นเรื่องของหนี้สินนะฮะแล้วเรา มีอยู่นะฮะแล้วเรามีให้ใช้หรือว่ามีให้หมุนก็เอามาอย่าลืมนะฮะก็ต้องชำระหนี้สินนะครับอันนี้ก็จำเป็นเรื่องสำคัญนะฮะ เราจะได้เครดิตนะครับแล้วก็ประการต่อมาฮะเรื่องของความรักนะครับอันนี้ผมก็ให้ตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่า ช่วงนี้จะมีเรื่องการเข้าใจผิดกันง่ายนะครับจริงๆดาวศุกร์ดาวเสาร์นะฮะมันเป็นดาวแห่งความอึดอัดใจนะครับในทุกรูปแบบ คือคู่รักบางคู่เนี่ยนะฮะ บางทีแบบทะเลาะกันบ่อยนะครับ แต่ไม่รู้สึกอะไรเพราะรู้ว่ามันแค่คำพูดนะฮะ คู่รักบางคนซีเรียสเรื่องคำพูดนะฮะนิดนึงแตะไม่ได้นะครับฉะนั้นก็จะมาบอกว่าเรื่องอะไรที่ต้องระวังคำพูดคำจาอะไรบางครั้งมันก็ไม่ใช่นะ ไม่แล้วแต่นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่า เรื่องอะไรนะครับระหว่างเรากับคนที่รักแต่ถ้าไม่มีแฟนนะฮะก็เป็น เพื่อนร่วมงานคนสนิทกันนะฮะอะไรที่ไม่ควรแตะไม่ควรพูด ช่วงนี้เลี่ยงคำพูดเป็นพิเศษนะฮะโอเคนะ แล้วก็นะครับใน ระยะนี้ครับอ๋อเดี๋ยวลืมบอกนะฮะเลขสีมงคลครับเดี๋ยวยาวนะแล้วก็เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีพิเศษนะฮะคือเลข0นะครับเราเริ่มจาก0นะฮะเลขต่อมาครับคือเลข6นะครับ0 6 1 9นะครับ เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลข7นะครับสีครับสีถูกโฉลกครับสีแรกคือ สีฟ้านะฮะสีต่อมาคือสีแดงนะฮะสีต่อมาคือสีเทาฮะ สีสุดท้ายฮะคือสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ วันที่ดีไม่ใช่วันดีเรื่องของเลขแล้วก็ทิศทางซ้ายขวา ไปนู่นเลย ทิศทางครับซ้ายขวาฮะวันนี้ครับเลือกขวาไว้นะครับฝั่งขวาด้านขวาอะไรขวาขวาไว้นะฮะถ้าจำเป็นต้องเลือกให้เลือกด้านขวานะครับเป็นพิเศษนะครับนี่แหละ มันจะ อย่างน้อยนะครับมันก็ได้ถูกโฉลกมันก็จะผ่อนหนักเป็นเบาบางเรื่องได้หรือว่าเป็นต้องตัดสินใจแล้วก็ตาม บางทีเราก็ไม่รู้ทิศทางนะฮะ เราก็จะได้มีหลักหรือแก่นของศาสตร์หรือวิชาเอาไว้กำกับว่าโอเคนะครับ นะแล้วก็บนล่างเลือกด้านบนนะครับโอเคนะฮะ ในวันนี้นะครับเพื่อนๆครับดาวพระจันทร์นะฮะมันโคจรอยู่ในตำแหน่งมหาจักรครับเพื่อนๆครับคำว่ามหาจักรเนี่ย มันคือความรวดเร็วว่องไวเด็ดขาดฉับพลันนะครับนี่คือจังหวะดาว ทำอะไรต้องรวดเร็วว่องไวฉับพลัน สมมติว่า ดาวพระจันทร์คือการ take care ดูแลนะฮะการสวิตนะครับฉะนั้นถ้าสมมติว่าเรา มีคนขอความช่วยเหลือนะฮะ เราไม่ต้องดึงนานนะครับเราช่วยตรงๆหรือช่วยเต็มที่นะครับได้เลยนะฮะคือไม่ต้อง กลับไปคิดสัก3วัน5คืนอะไรก็ว่าไม่ต้องครับ ให้ตัดสินใจให้ไวครับจะช่วยไม่ช่วยนะฮะแต่ถ้าช่วยได้ก็ช่วยนะครับ คือมันต้องเป็นการตัดสินใจที่ฉับพลันแล้วมันจะถูกต้องหรือว่ามันจะ ตรงที่สุดนะครับนี่เอาไปใช้เกิดประโยชน์นะฮะและประการต่อมาครับ จริงๆดาวพระจันทร์นะฮะเป็นดาวเหมาะกับการช่วยเหลือคน รอบข้างนะฮะใครที่มี เรื่องไม่สบายใจทุกข์กังวลหรือมีเรื่องอะไรก็ตามนะฮะ พอจะช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือนะครับบางทีก็อาจจะไม่ได้ว่าเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใคร เราช่วยตรงๆโดยที่เขาไม่เอ่ยปากบางเรื่องก็ได้นะแต่คนใกล้ตัวนะพอที่จะ เราช่วยแล้วเขาก็ยัง รู้สึกดีนะฮะโอเคนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของการ service การดูแลกันและกัน หรือใครจะเราจะขอให้ใครมาช่วย ก็ยังได้นะฮะโอเคนะครับ และระยะนี้ครับมุมดาวนะครับในเรื่องของ ดาวศุกร์สัมพันธ์กับราหูนะฮะผมก็เน้นย้ำนะครับว่าช่วงนี้ในดาวคู่นี้นะครับมันเป็นคู่ดาวที่เกี่ยวกับเรื่องการหลงนะฮะหรืออาจจะรักเป็นพิเศษนะฮะหรือบางทีแบบถูกใจอะไรเป็นพิเศษช่วงนี้คือ เตือนไม่ได้นะครับหลักๆเลยคือใครเตือนก็ยากนะฮะอันนี้คือภาพรวมทุกๆราศีนะฮะ แต่มันจะเตือนมากหรือเตือนน้อยได้มากได้น้อยแค่ไหนเนี่ยมันอยู่ที่ว่า ดวงชะตาของแต่ละคนที่แตกต่างกันแล้วก็นิสัยใจคอของคนที่แตกต่างกันนะฮะถ้าใครที่เป็นมนุษย์ที่ เตือนยากอยู่แล้วนะครับและดาวมาทรงเนี้ย เราจะเตือน ยากไปใหญ่นะครับจะแบบดื้อเลยนะฮะ แต่ถ้าใครที่มนุษย์ที่แบบฟังคนนะฮะพอรับทราบอะไรใน วิถีชีวิตนะฮะจะเตือนจะทักอะไรได้เนี่ยครับงั้นดีหน่อยนะฮะคืออย่างน้อยก็ รับฟังเขานะครับแต่ว่าถ้าให้เรารู้ก่อนนะว่าช่วงนี้ถ้าเราจะเตือนใครจะไปสอนใครนะฮะแล้วเจอเขาตอบกลับมานะฮะหรือว่าเจอเขา บิดบวนนะครับไม่ทำอย่างที่เราสอนหรือว่าแนะนำนะฮะมัน ข้อแรกคือ มันเป็นเรื่องที่เราปกตินะฮะต้องเจออยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ปกติในมุมของการทำงานที่ต้องรับคำสั่งถูกไหมครับถ้าตามมุมของคำสั่งหัวหน้าลูกน้องนะฮะลูกน้องไม่ทำหรือว่าทำตามอารมณ์อันนี้ก็ต้องถูกตำหนิ แต่ต้องบอกก่อนนะฮะว่าทำไมช่วงนี้นะฮะใช้ใคร ก็ใช้ยากนะครับอีโก้จะสูงมาทั้งนั้นนะฮะ หรือทำก็ทำผิดพลาดนะฮะเนี่ยก็จะเจออารมณ์แบบนี้ครับจะได้รู้นะว่าช่วงนี้คนดื้อๆเยอะ แล้วคนที่ไม่ฟังเยอะ แล้วคนที่อแต่ไม่ทำตามก็เยอะเขาเรียกดื้อเงียบ หรือคนที่เวลาที่เราสั่งงานอะไรไปแล้วฮะเขา อาจจะ มีความรู้สึกว่าต้องทำในความคิดของตัวเองนะฮะแปลว่าแต่ละคนอีโก้เยอะมากนะครับมันเป็นช่วงเวลาที่อีโก้เยอะมากนะฮะ เราจะได้รู้ว่าโอเค ช่วง 3-4 วันนี้นะฮะก็ต้องระวังเรื่องอารมณ์ในการที่คุยกับใครแล้วเขาไม่ตอบสนองนะครับโอเคนะฮะ และประการต่อมาครับอันนี้มุมดาว มันมี โอกาสใหม่ๆมาคว้าไว้นะอันนี้ผมก็เน้นย้ำเสมอครับช่วงนี้ถ้ามีโอกาสเลยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานใหม่ๆหรือว่าโอกาสในเรื่องของเงินพิเศษนะฮะ อะไรที่มันพอจะก้าวหน้าเรื่องงานหรือเรื่องเงินนะหรือว่า เรื่องส่วนตัวนะฮะอะไรที่มันสร้างความก้าวหน้าให้ตัวเองได้นะฮะก็สามารถที่จะทำในช่วงนี้ได้ทุกๆราศีนะฮะ เน้นย้ำครับว่าทำในช่วงนี้นะครับอาจจะสปีดในการหาข้อมูล อาจจะเร่งด่วนในการทำอะไรส่วนตัว หรือจะหยิบจับขยับขยายอะไรที่เราพอจะทำได้นะฮะทำเลยฮะช่วงดาวมันมา แล้วก็ มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาครับช่วงนี้เพื่อนๆจะเจอคนเอาปัญหามาให้นะฮะอันนี้ทั่วหน้าเหมือนกันนะครับ เราจะรู้สึกแปลกใจทำไมสัปดาห์นี้มีคนเอาปัญหามาเล่ามาระบายมาวานให้ช่วยวานให้แก้หรือว่าโยนมาให้ทำ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าเพื่อนตัวเองนะฮะหรือว่าจะเป็นคนใกล้ตัว เราจะเป็นที่ปรึกษาเราจะเป็นคนที่เป็น center นะฮะเหมือนดวงอาทิตย์นะฮะมันมีอะไรวุ่นวายวนโคจรรอบตัวเราเสมอ นะครับฉะนั้นเดี๋ยวเอา ดาวนู้นเข้ามาเอาปัญหามาให้ดาวดวงนี้เข้ามาเอาเรื่องส่วนตัวมาระบายนี่คือเราจะเป็นอารมณ์แบบนี้นะครับนี่ฮะคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเราจะได้รู้ว่าโอเคนะ ในช่วง 2 3 4 วันนี้นะอะไรที่เราจะเกิดขึ้นนะฮะแล้วเราจะต้องป้องกันเรื่องอะไรหรือเราจะต้องรับมือเรื่องอะไรบ้างนะฮะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของในช่วงวันนี้นะครับแต่จริงๆก็ไปใช้ได้ 2-3 วันจากนี้ไปด้วยนะ โอเคครับเพื่อนๆครับช่วงนี้ก็ระมัดระวังร่างกายด้วยนะฮะสุขภาพร่างกายสำคัญที่สุดนะครับแล้วก็ กายและใจคนใกล้ตัวของเราด้วยนะฮะโอเคครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชม ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาทั้งคอมเมนต์ไม่คอมเมนต์นะครับก็ขอบคุณมากที่เจอกันแล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่มา support นะครับเป็น สมาชิกนะฮะเป็น member ของช่องนะครับ โอเคครับขอบคุณมากนะฮะ ถึงเวลาดูดวง12ราศีครับ ราศีเมษครับพฤษภแล้วก็ราศีเมถุนฮะและที่เมษครับ วันนี้กิจกรรมภารกิจต่างๆนะฮะ ทำอะไรให้รวดเร็วว่องไวให้ชัดเจนนะฮะแล้วก็ต้องเด็ดขาดครับ วันนี้งานจะดูยุ่งๆภารกิจจะเยอะ อุปสรรคต่างๆนะฮะช่วงนี้ก็มีเข้ามาตามปกตินะครับเพียงแต่ว่า พยายามเร่งรีบกิจกรรมเป็นพิเศษหน่อยนะครับ เพราะว่าจังหวะดาวมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของงานเร่งงานด่วนงานฉับพลัน งานที่คาดไม่ถึงหรืออยู่ๆก็มี โปรแกรมอะไรใหม่ๆให้มาให้รีบเร่งเรียกว่าให้เร่งด่วนนะฮะ ช่วงนี้ สรุปนะฮะผมก็จะให้เห็นว่าช่วงนี้ทำอะไรก็ตาม เอาเรื่องสำคัญที่สุดหรือว่าเรื่องที่ต้องเร่งที่สุดเอาไว้ก่อนเอามาทำก่อนแล้วก็ คนช่วยเหลือมี อะไรใหม่ๆให้ทำผู้ใหญ่ยังเมตตานะฮะเพื่อนๆครับดาวพฤหัสผู้ใหญ่ ช่วงนี้ให้คุณเต็มที่ครับ เผื่อมีเรื่องอะไรที่จะ ไหว้วานให้ใครช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหา หรือช่วงนี้มีโอกาสที่จะ ได้ทำในส่วนตัวเป็นพิเศษ สามารถทำได้นะครับ ถือว่านี่เป็นวันที่ลุยนะครับเต็มที่เลยนะ ต่อมาเรื่องของเงินทองนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจุกจิกเข้ามาครับ ค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็น ก็เข้ามาเป็นระยะแต่ไม่ได้แบบมากมายนักนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ทำให้ เรากังวลเล็กๆน้อยๆอยู่ได้บ้างนะครับเพราะว่าบางทีมันก็ มีหมุนให้ใช้นะฮะแต่ว่ารายรับที่ เข้ามาแต่ละเดือนเนี่ย มันเหมือนกับเข้ามาทีนิดทีหน่อยแต่โหรายจ่ายมารัวๆมันก็ทำให้เรากังวลนะครับ ฉะนั้นใช้จ่ายช่วงนี้ เอาตามสมควรเนาะ แต่ผมก็เห็นว่าไม่ได้มีอะไรที่ฟุ่มเฟือยเพราะฉะนั้นก็ซื้ออะไรได้เต็มที่ ตามที่เรา คิดพิจารณานะครับ ข้อดีคือช่วงนี้ มันมีโอกาสได้รายรับพิเศษนะใครค้าขายนะครับ มีโอกาสได้รับที่คาดไม่ถึง รายรับที่ อยู่ๆก็ได้เข้ามาก็มีเหมือนกันนะครับใครที่ค้าขายครับ ลูกค้าใหม่ๆอะไรอย่างนี้นะฮะก็น่าชื่นใจนะ ถ้าดูภาพรวมโอเคมันก็ยังอยู่รอดได้แล้วก็ มันเหมือนแก้ปัญหาเป็นเปราะๆไปได้นะครับ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ ความรักครับช่วงนี้คนโสดครับเด่นครับ คือโสดคุยกับใครฮะคุยนี่คนรู้สึกดีกับเรานะฮะเวลาคุยแล้วก็มันจะสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้ ส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักช่วงนี้ก็เด่นนะครับ มีเรื่องอะไรปรึกษาหารือช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหา ทำกิจกรรมอะไรด้วยกันได้เป็นอย่างดีคือมี เกณฑ์การช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหากันนะฮะ ฉะนั้นช่วงนี้ดาวความรักก็ถือว่า มีอะไรคุยช่วยเหลือกันได้ สุขภาพร่างกายครับปวดหัวร้อนในเจ็บคอครับ ช่วงนี้ไว้สวครับปวดหลังคอบ่าไหล่กรดไหลย้อน ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับช่วงนี้ ระวังป่วยไม่สบายหรือมีเรื่องให้เรากังวลเล็กๆฉะนั้นช่วงนี้มีเวลาดูแลลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเป็นพิเศษนิดนึงครับ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นทูโทน2สีครับหัวเห็นใบหน้าครับ สะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอมนะครับ ต่อไปครับชาวราศี พฤษภนะฮะ จุดเด่นของชาวราศีพฤษภครับในช่วงวันนี้คือเรื่องของการทำงาน ที่ มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะฮะผลงานถือว่าน่าพอใจนะครับ สิ่งที่ต้องระวังอย่างนึงฮะคืออารมณ์ครับวันนี้อาจจะมี คนใช้งาน หรือเพื่อนร่วมงาน หรืออุปสรรคจุกจิกเล็กๆน้อยๆฮะที่ เล่นกับอารมณ์ของเรานะฮะฉะนั้น ช่วงนี้ต้องใจเย็นๆนะครับแต่ถ้าเราดูผลงานอย่างที่บอกตอนแรกครับว่า ผลงานเป็นไปได้ด้วยดีนะผลงานเกิดถือว่าน่าพอใจนะ แต่ว่าคนจะสร้างปัญหาให้เราเนาะ ฉะนั้นช่วงวันนี้ ระวังเรื่องอารมณ์ในการคุยกับคน คุยให้ชัดเจนไม่ต้องคุยเยอะครับ สั่งงานคุยให้ชัดเจนไม่ต้องแบบยืดเยื้อ เพราะเดี๋ยวยิ่งยาวยิ่งเยอะนะฮะแล้วก็ยิ่งหงุดหงิดนะครับ แล้วก็ประการต่อมาข้อดีคือเรื่องของ ผลงานเผื่อเพื่อนๆมีเรื่องอะไรที่จะทำส่วนตัวเป็นพิเศษ งานหลักโอเคนะ งานรองก็สามารถจะทำได้ดีนะฮะ ฉะนั้นช่วงนี้ก็ยังถือว่าค่อนข้างน่าพอใจ นะครับในธุรกิจหรือกิจกรรมหรือว่างานที่เราทำต่อมาเรื่องของการเงินครับ ระยะนี้ดาวการเงิน ของเราคือดาว พุธนะครับและดาวพุธตอนนี้ โคจรอยู่ในตำแหน่งอรินะครับ นั่นแปลว่าอริคืออุปสรรค แสดงว่ามันจับจ่ายใช้สอยได้วงเงินจำกัด คือรายจ่ายมันจะตึงๆนะฮะนี่อาจจะมองว่าเพิ่ง ยังไม่กลางเดือนนะครับ แต่ไม่ใช่ไม่มีเงินมีแต่ว่าเรา มี ขอบเขตจำกัด ในการที่จะใช้นะครับฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะฮะ คือเรื่องของเงินทอง ข้อดีอย่างครับในระยะนี้คือการแก้ปัญหา ถ้ามีเรื่องอะไรต้องแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเงินนะครับ จะประสบผลสำเร็จนะครับหรือค่อยๆแก้ค่อยๆเคลียร์ได้ คือถ้ามีปัญหาอะไรเรื่องงานกับเรื่องเงินมา ให้รู้เบื้องต้นก่อนว่า ผลลัพธ์เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ก็แก้ไปเดี๋ยวเจอทางออกเองนะครับแล้วก็เรื่องของ ค้าขายครับระยะนี้ระวังหลุดตกหล่นเล็กๆน้อยๆดาวพุธสัมพันธ์กับอังคารโคจรในเรือนอรินะฮะ บางทีมีดวงแบบหลุด หรือไม่บางทีก็ หลงหลงลืมลืมบ้างนะฮะช่วงนี้ต้องระมัดระวังด้วยแล้วก็ต่อมาความรักคน ทั้งโสดและไม่โสดครับความรัก
ในระยะนี้ พยายามคุยแบบมี ความผูกพันนะฮะหรือว่า พยายามเมตตานะครับ ช่วงนี้ช่วยเหลือกันและกันดี เลี่ยงการเถียงเลี่ยงการทะเลาะเพราะว่าคำพูดจะแรงมากขึ้นกว่าเดิมด้วยกันทั้งคู่ ฉะนั้นวันนี้เลี่ยงการขัดแย้ง คุยผ่านๆไปได้แต่ถ้าเริ่มที่มีปัญหาให้ถอย สุขภาพร่างกายครับจุกเสียงนั้นท้องลมกดแก๊สเยอะท่านในวัยสวครับ มีเวียนศีรษะครับแล้วก็ปวดหลังคอบ่าไหล่กรดไหลย้อนระวังด้วย ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้วันที่ ต้องระวังมีเรื่องหงุดหงิดใจบ้างหรือว่า มีเรื่องไม่สบายใจมีเรื่องแบบคาดหวังนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นทูโทนสองสีครับ ที่ใบหน้าครับ สะอาดสบายตาร่างกายกลิ่นหอมนะฮะ ยิ้มแย้มแจ่มใสไว้ครับต่อมาชาวราศีเมถุนนะฮะ กิจกรรมภารกิจงานเด่นครับเคลียร์แก้เรื่องสำคัญได้ อะไรที่ต้องเร่งลุยเคลียร์จัดการลงมือได้เต็มที่ครับ มุมดาวไม่เสียมุมดาวมีความคืบหน้า ในภารกิจที่เราทำเนี่ยนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ดาวการงานเด่น การเคลียร์การแก้ปัญหาเด่น การจัดการงานเชิงรุกเด่น มีอะไรให้ทำใหม่ๆก็ประสบผลสำเร็จด้วยนะครับฉะนั้นจังหวะดาวช่วงนี้ เราสามารถจะเคลียร์แก้ลงมือ จัดการหรือแม้แต่ หาวิธีนะครับในการที่จะแต่มีเรื่องเดือดร้อนนะครับรีบเร่ง จะหาคนมาช่วยก็ได้ คือเราเน้น ความเร็วเน้น สปีดเน้น จัดการกับปัญหาคาราคาซังอะไรบางอย่างจบได้ที่จบ สุขภาพร่างกายครับช่วงนี้ปวดหัวร้อนในเจ็บคอ ในเวโซครับเป็นการปวดหลังคอบ่าไหล่แล้วก็กรดไหลย้อน มันมีดาวนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ การเงินครับช่วงที่ค่าใช้จ่ายจุกจิกมานะครับ ค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงมา ค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นมาค่าใช้จ่ายฉับพลันมาเฉยครับจากนั้น ถ้าดูโดยรวมสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของค่าใช้จ่ายครับบางทีมันมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจรจา เรื่องผลประโยชน์สำเร็จ หรือถ้าต้องซื้อของอะไรก็ตามตรวจเช็คสินค้าให้ละเอียด แต่ผมดูว่าดวงมันมีข่าวดีๆเรื่องของเงินทองนะ ช่วงนี้พอจะคาดหวัง เรื่องเงินในมิติต่างๆนานาได้นะครับ ต่อมาเรื่องของ การค้าขาย วันนี้มีลูกค้าใหม่ๆเข้ามา แต่ต้องระวังนะฮะช่วงนี้ลูกน้องบริวารอาจจะไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงาน คอยเตือนคอยสังเกตการณ์ด้วยหรือว่าบางทีช่วงนี้ลูกน้องบริวารป่วยแค่ไม่สบาย ไม่กายก็ใจฉะนั้น พยายามดูแลคนใกล้ชิดใกล้ตัวหรือว่า คนที่ทำงานด้วยเนาะแล้วก็ต่อมาครับ ความรักนะฮะ คนโสดช่วงนี้ดูดีครับ คุยกับใครคนรู้สึกดีชอบคุยแล้วมันสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้ ส่วนคนที่ไม่คุยแฟนและดาวความรักช่วงนี้เด่นนะครับ มีกิจกรรมทำไปด้วยกันดีเป็นพิเศษหรือว่ามีกิจกรรมที่ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีมีอะไรที่พอจะพึ่งพาไว้วางได้ช่วย คุยได้ครับ แต่ระยะนี้เวลาที่เจอกันอาจจะน้อยลงหน่อยฮะต่างคนต่างยุ่ง หรือภารกิจเพื่อนๆนึกครับนะฮะภารกิจต่างคนต่างยุ่งเราก็ยุ่งเขาก็ยุ่ง เวลาส่วนตัวช่วงนี้มันจะน้อยลงหน่อยนะครับ สุขภาพร่างกายเตือนอย่างหนึ่งลืมบอก เจ็บตัว มีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวครับทุกเพศทุกวัยนะฮะ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นทูโทน2สีครับ เหมือนใบหน้าครับสะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอม ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงอันนี้ดีฮะ คือจะทำให้เรามีความสุข มีเรื่องให้สบายใจ คุยช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาบางอย่างได้ บางทีเขาอาจจะเติบโตหรือว่ามีพัฒนาการที่ เราเห็นว่าเก่งขึ้นนะฮะก็ถือว่า เป็นช่วงที่ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงให้คุณเต็มที่ครับ จบครับขอบคุณที่ติดตามครับขอให้โชคดีมีสุขครับในวันนี้ครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ